สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเด้งซ่า RCB นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ จะพาเจ้า CB เราไปเติมเชื้อเพลิงกัน เชื้อเพลิงก็น้ำมันดีๆนี่แหละครับ พอดี ผมไม่ค่อยจะได้ขับมันด้วยไง แล้วก็จอดนานก็เลยจะมาขับเล่นด้วย แล้วก็ไปเติมน้ำมันด้วยพอดี เอารถออกมาลอง test warm เครื่องสักหน่อย ส่วนมากผมจะจอดอย่างเดียวนะ CB เนี่ย ไม่ค่อยได้ขี่มันอะช่วงนี้แล้วก็ ฝนตกด้วยแหละ ผมก็เลยไม่อยากจะเอาออกมาขับสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะ ล้างแล้วก็จอดยาวเลยนะ สายจอดสายจอด อันนี้ก็จะแดดแดดหน่อย รถเยอะแน่นอน เส้นนี้ ตรงตีนสะพานนี่อันตรายนะ เวลารถมาเร็วๆนี่เขาไม่รู้นะว่ามี ซอยตรงตีนสะพานอ่ะ ถ้าคนแถวนี้เขาก็จะรู้ ถ้าคนไม่รู้นี่ก็ ตรงนี้ก็ชนกันบ่อยนะ ต้องระวังระวังด้วย ส่วนมากเขาจะ ไม่ชะลอนะ เหยียบอย่างเดียว ไป ท่อผมนี่ก็ไม่ค่อยลั่นมากนะ เพราะว่า ผมซื้อ ไอ้ตัวจุกลดเสียงมาใหม่อ่ะ มันเป็นจุกยาวอ่ะ ไส้ยาวอ่ะ แล้วก็ผม ยัดไอ้นี่ด้วยแหละ ฝอยขัดหม้อ เพื่อให้มันนุ่มลงนะ มันก็นุ่มลงกว่าเดิมอยู่นะ ก็ไม่ถือว่าดังมาก ตอนยังไม่ได้ใส่อ่ะ ผมรู้สึกว่าลั่นมากเลยท่อผมอ่ะ เป็นท่อกระป๋องนะ ทรงกระป๋อง นี่ก็จะทรงสูงๆหน่อย ยกโชคมา นิ้วหนึ่ง ท้ายก็จะเป็นเชิดๆหน่อย ชอบนะ ผมชอบทรงนี้แหละ เชิดดี ไป เทสสักหน่อยไม่ได้ขับมานาน ยกสูงมานี่ก็ รู้สึกว่าน้ำหนักมันก็จะเทมาข้างหน้าหมดนะ แล้วมันก็จะมาลงที่แขนเราเนี่ย ปวด ขับทางไกลนี่รับรองปวดแน่นอน แต่ทำยังไงได้ถ้าชอบอยากสวยอยาก ดูเด่นก็ต้อง ทนปวดสักหน่อยอะ รถค่อนข้างเยอะนะ วันนี้วันเสาร์ด้วย เนี่ย ผมขับออกมาแป๊บเดียวรู้สึกว่าเริ่มปวดมือแล้วไป เดี๋ยวไปหาปั๊มเติมน้ำมันกัน คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะเพราะว่า ผมเอาแค่อยากเอาเจ้า CBR มาขับเพราะว่ามันจอดนานด้วย ก็จะมาเติมน้ำมันด้วย ไม่อยากให้ช่องเงียบครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะทำคลิป ขับรถบ่อยๆอยู่ กล้องก็เพิ่งจะได้มา ไป โอ้โอ้โอ้ เบาได้เบานะช่วงนี้ อันตรายอันตราย โอ้ อะไรอ่ะ R15 เปล่า เห็นแวบๆรถเราไม่แรงหรอกเพราะว่าเราเน้นขี่แบบชิวๆเราไม่ใช่สายซิ่งนะ เน้นชิวมากกว่า เริ่มติดแล้ว ทรงมันจะแปลกๆนะไม่ได้ขับนาน เราออกซ้ายดีกว่า ก่อนจะออกก็ต้องดูรถก่อนด้วยนะครับ ไปได้ ไฟเขียวพอดี เนี่ยขนาดขับมาแค่นี้ผมยังรู้สึกว่าปวดมือมากนะ เราก็วิ่งเลนซ้ายไว้นะรถเยอะ เส้นนี้ก็10 ล้อจะเยอะนะ เพราะแถวนี้มีแต่โรงงานนะ เบาได้ก็เบานะ สายซิ่ง รู้สึกว่าไม่ได้มาจับนาน รถผมมันจะเป็นทรงแบบแปลกๆยังไงไม่รู้นะ ส่วนมากผมไม่ค่อยได้จับมันอะ นานๆผมจะจับทีขับทีอะ มันใช่รถเราหรือเปล่าวะ หยอกหยอกหยอกรถผมเนี่ยแหละ โอ้ เจอตัวท็อปตัวท็อป เดี๋ยวดูตัวท็อปสักหน่อย โอเค ถึงปั๊มละ รถเยอะด้วย ไป จะไป โอ้ไม่ได้ไม่ได้รถ ช่วงนี้ไปได้ครับรถห่างเยอะ เราเติม น้ำมันแป๊บ95 95ครับ หมดเนื้อหมดตัวแล้ว 9501ครับ
คุณลูกค้ามีบัตรสมาชิกไหมคะ
ไม่มีครับ
ลูกค้าทำไหมคะทำฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้เรามีการแจกของชิ้นเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะคุณลูกค้าทำไม่เกิน1
ครับผม
นาทีนะคะ
ครับ
ทำไหมคะคุณลูกค้า
ยังเหรอครับ
อะไรนะคะ
ยังครับ
ยังใช่ไหมคะทำไม่เกิน1นาทีนะทำไหมคะคุณลูกค้าเอาไว้สะสมแต้มแลกมันฟรีด้วย
ครับผมครับผม
ก็คือเราสะสมไปแลกของรางวัลต่างๆได้ด้วยนะคะ
โอ้ ครับผม
ทำไม่เกิน1 นาทีเดี๋ยวน้องเขาพนักงานเขาจะทำให้แป๊บ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยวันหลังค่อยทำก็ได้ <laughs> ครับผมครับ
มาตอนให้ลูกค้าขอโทษที
ครับผมไม่เป็นไรครับ ครับ <laughs>
จับเป็นร้อย อะไร ขายน้ำเพิ่มก่อน ขายน้ำไปก่อนเลยใช่ไหม
ครับผม ไปเดี๋ยวเรากลับกัน เก็บตังค์แป๊บ ไอ้ บัตรสมาชิกตามจริงผมก็มีอยู่นะ แต่ผมเติมเวลาทำแต้มไปผมไม่รู้ว่าจะเอาไปแลกอะไรอ่ะ เลยไม่อยากจะทำนะ ว่าเขาก็หาแต้มจากลูกค้านี่แหละ ว่าคนที่ทำให้ก็เขาก็ได้ด้วยนะเปอร์เซ็นต์นะ รถเยอะ ผมขับก็ไม่ค่อยเร็วนะแต่ดูเหมือนจะเร็วนะขับแค่50-60นะ รถเยอะรถเยอะ เบาได้เบา ต้องบอกก่อนนะเพราะคลิปนี้ก็จะไม่ ยาวเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่อยากให้ช่องมันเงียบ ก็เลยมาทำคลิป มาลองเจ้า CBR ด้วยแหละ เติมน้ำมันด้วย เดี๋ยวไว้ผมจะค่อยรีวิวให้ดู10 ล้อทั้งนั้นเลย จะร้อนๆหน่อยนะ ขาสั้นไปหัก รถมันช่วงยาวนะ ผมก็ไม่อยากจะแทรกเท่าไหร่หรอก ไปตามตูดไปก่อน ออกซ้ายเราต้องออกขวาดีกว่า ซ้ายดูแล้วน่าจะติด ไป ขวายาวไป อ้าว รู้สึกว่าซ้ายจะโล่งนะ ไป ซ้ายก็ไปขวาก็ไป นานๆขับทีนี้ไม่ค่อยจะชินมือเลยนะ CBR เนี่ย เอาให้พ่วงไปก่อน รู้สึกว่าพี่แกจะรีบเหลือเกิน ไปยาวไป ส่วนมากผมจะชอบมาเติมปั๊มน้ำมัน แถวสำโรงเนี่ยนะ ใกล้ๆไม่อยากจะเติมอ่ะ <laughs> ไกลๆนี่ไป ทางใหญ่ก็ไม่ค่อนข้างจะดี เป็นคลื่นเป็นคลื่นน่ะ ค่อยๆไปดีกว่า เส้นนี้โชว์มากไม่ดีนะ อันตราย เราไม่ใช่สายซิ่งนะเรามันต้องชิวๆขับแบบชิวๆ ขับแบบสิบล้อดูดตูดอะ เอา เจอของแท้ ไป ยาวไป โอ้เบาเบา จังหวะนี้ต้องเบานะ ช่วงจะขึ้นตีนสะพานเนี่ย ถ้าเป็นคนแถวนี้เขาจะรู้ดีนะว่ามีซอยตรงตีนสะพานนะ เขาก็จะชะลอนิดนึงแต่ถ้าเป็นคนที่อื่นนะเขาจะไม่ค่อยรู้กัน ส่วนมากเขาจะ ไม่ค่อยชะลอนะเส้นสะพานเนี่ย แล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะตรงตีนสะพานนะบ่อยนะผมเห็นรถชนกันนะ แล้วเวลาจะข้ามก็ต้องดูแหละ เนี่ย ซอยมันติดตีนสะพานพอดีอ่ะ ซอยทางเข้าอ่ะ เราต้องดูอ่ะเวลาจะออกซอยอ่ะ ชนกันบ่อย ไป ขับแค่นี้ปวดมือแล้ว ขับไกลนี้สงสัยตะคริวสกินแน่เลย กินมือกินมือตะคริวเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ พาเจ้า CB ไปลองกันแล้วก็ไปเติมน้ำมันนะ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ
3, 2, 1, go.